สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการ ใช้ Command Line หรือ Powershell Command Line นะครับ ของ Windows ในการ Mute นะครับปิดเสียงโปรแกรมนั่นเองนะให้เพื่อน search คำว่า
Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all.
sound ขอดูคำนะ sound volume wheel นะครับ sound volume wheel นะครับดาวน์โหลด Sound Volume Wheel ดาวน์โหลดนะ ซูมนิดนึง โอเค Sound Volume Wheel Sound Volume Wheel ดาวน์โหลดนะครับ Sound Volume Wheel นี่ติดกันนะครับ ปึ๊บ ก็ให้หา เว็บไซต์ที่ชื่อว่า nirsoft.net นะ nirsoft.net ตรงนี้นะครับ
I didn't know you were such a slacker.
ตรงนี้ nirsoft.net ก็คือ result น่าจะอยู่อันที่2นะครับ nirsoft.net กดเข้าไปเลยครับ โอเค ก็จะขึ้นหน้านี้หน้านี้หน้าของ NirSoft นั่นเองครับ ที่เขา develop ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ ซึ่งมันจะ เนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ มันจะมี ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ โอ้เกือบลึกอยู่พอสมควรเกือบท้ายเพจนะข้างล่างเพจเลยนะครับ นะกดดาวน์โหลดนะ ถ้าเป็น 32 บิตก็เลือก 32 บิต ถ้าเป็น 64 บิตก็เลือก 64 บิต ปึ๊บ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วกด Open นะ Open ไฟล์ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ Copy นะครับ Copy 2 อันนี้นะครับ .charm กับ .exe
Seems all the other knights already have their hands full.
.charm นี่ ก็คือเป็น Windows Help เป็น Help ของมันนะ ก็กด Ctrl C นะครับ Ctrl C หรือคลิกขวา Copy นะครับ ออกมาแล้วก็ไปที่C Windows ก็คือตัว โฟลเดอร์ที่ลง Windows นั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ไดรฟ์ D หรือไดรฟ์อื่นก็ต้องไปตามนั้นนะ หรือใช้อะไรนะ ตัวแปรได้เปอร์เซ็นต์ system root เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ system root เปอร์เซ็นต์ซึ่ง ก็จะมาที่ C Windows ของผมอยู่ที่ C Windows นะ ครับ
Seems all the other knights already have their hands full.
พิมพ์อีกทีนะ ทบทวนอีกทีคือตัวแปรชื่อว่า system root เปอร์เซ็นต์นะ ซูมเข้าไปหน่อย นี่ โอเค percent system root percent กด enter ปุ๊บ มันก็จะไปที่ system root ก็คือที่เพื่อนๆลง Windows นั่นเองของผมก็คือ C Windows เสร็จแล้วก็คลิกขวาที่ว่างๆนะครับ แล้วกด paste นะ paste ที่เรา copy มา ผมมีอยู่แล้วเลยมันเลยต้อง replace นั่นเอง เสร็จแล้วถ้ามันเตือนเรื่องของใช้ permission ของ admin ก็กด continue นะ ของเพื่อนๆถ้าไม่ใช่ admin ก็จะ
Seems all the other knights already have their hands full.
เด้ง ให้ log on อาจจะต้องไป log on เป็น user ที่มีสิทธิ์ admin นั่นเองนะ ก็มันก็จะลงไฟล์ 2 ไฟล์นี้ลงที่ C Windows หรือ System Root ของเพื่อนๆนั่นเอง ต่อมามาที่PowerShell นะครับ ก็เพื่อนๆเข้า PowerShell ก็คือคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Windows PowerShell Admin หรือ Admin นะ โอเคปึ๊บเฮ้ยลองไม่ admin ดูผมยังไม่เคยลองที่ไม่ใช่ admin เลยโอเคฮะลองที่ PowerShell ที่ไม่ใช่ admin นะ คลิกขวาที่
Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all.
Windows นะ แล้วก็ Windows PowerShell ตรงนี้นะครับ หรือกด Windows X นะ มันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับ sound volume view slash mute แล้วก็ตามด้วยชื่อ process นะฮะโอเค ตอนนี้มีเสียงอยู่ใช่ไหมมีเสียงเกม Genshin Impact อยู่ใช่ไหมก็คือเสียงของเกม นี้มันก็จะมีเสียงอยู่ ผมจะ mute มันไปนะครับ ด้วย command line เพราะผมจะไปเขียนฟังก์ชัน PowerShell แบบลด CPU ด้วยปิดเสียงด้วยนะครับ ตอนที่ผมอาจจะไปทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งนั่นเองนะก็คือจุดมุ่งหมายของผมตรงนี้ที่ต้องใช้ command line นั่นเอง
Seems all the other knights already have their hands full.
โอเค ลองดูว่ามันจะ mute ไหม sound volume view ไม่ต้องมี exe ก็ได้นะ แล้วก็ slash mute แล้วก็ชื่อ process นะ แล้วก็ enter ปุ๊บ มันก็จะเงียบลงใช่ไหมเสียงเพลงก็จะเงียบลง ไปตรวจสอบดูได้ที่ Windows Mixer นะครับ Windows Mixer ว่ามัน mute จริงไหมโดยแอปพลิเคชันนะมัน mute เห็นไหมฮะตรงนี้ โอเค แล้วถ้าจะ unmute ขึ้นมาก็คือ ใช้พิมพ์คำสั่ง sound volume view กันslash unmute แล้วก็ตามด้วยชื่อprocess มันก็จะ unmute ขึ้นมาโอเคได้ยินเสียงกลับมาใช่ไหมเนี่ยมันก็จะ unmute นี่ครับเกนชินออกมาแล้วก็เสียงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ก็ประมาณนี้สรุปคืออ๋ออีกอันหนึ่งที่ต้องบอกก็คือ จะรู้ได้ไงว่า process มันชื่ออะไรนะ ก็คือไปที่ Task Manager นะครับ ตรงนี้นะ Task Manager มาได้ไงกด เมื่อกี้ผมกด shortcut คือ Control Shift Escape อะ Control Shift Escape มันก็จะเรียกTask Manager ออกมานะครับ หรือไม่ก็คลิกขวาที่ Windows นี้แล้วก็ไอคอน Windows ข้างล่างซ้ายนะครับ แล้วก็
Seems all the other knights already have their hands full.
Task Manager โอเค ก็จะขึ้น Task Manager กัน ก็ดูที่เนี่ยฮะ name name นี่แหละ ตรงเนี้ย name ตรงนี้ครับคอลัมน์ซ้ายสุด แต่ต้องอยู่ที่แท็บ detail นะ แท็บ process ไม่ได้ แท็บ process มันจะคนละชื่อกันเป็นชื่อตอนนี้ก็มีชื่อ แต่ชื่ออาจจะไม่ตรงไง เนี่ย บางอันก็จะเป็นแบบชื่อ Windows ชื่อแอปนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะใช้ไม่ได้ ต้องมาที่ detail นะ ก็เพื่อนๆอาจจะดูจาก process ตรงนี้ เสร็จแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ go to detail นะอ๋อ ต้องแตกมา ก่อนด้วยบางที
Seems all the other knights already have their hands full.
ต้องแตกลงมาด้วยนะครับ โอเค คลิกขวาแล้วก็ go to detail แล้วก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมก็จะมีทั้ง ID กับ name นะ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ของผมก็ใช้ name นะ ก็เป็นประมาณนี้ ก็สรุปความก็คือไปดาวน์โหลด Sound Volume View นะครับ Sound Volume View นะ ที่เว็บไซต์นะครับ search คำว่า Sound Volume View Download นะ Sound Volume View Download นะครับ Sound Volume View Download สะกดให้
Come on, let's get moving.
ก็ได้
We're not frozen in place after all.
SOUND VOLUME View ก็ VIEW นะครับ แล้วก็วรรคดาวน์โหลด แล้วก็ enter ปึ้ม search ขึ้นมา Google ขึ้นมาก็จะขึ้นนะฮะต้องเอา result ผลการค้นหาที่เป็น www.nirsoft.net นะ nirsoft.net ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกเข้าไป ไปดาวน์โหลดมานะครับ เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดเสร็จก็แตก zip แตก zip มาที่ System Root นะคือ C Windows ของผมเป็น C Windows นะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆก็อาจจะเป็นที่อื่นนะ ก็ใช้ถ้าให้ชัวร์ก็คือใช้ตัวแปร System Root นั่นเอง System Root เปอร์เซ็นต์นะ ครับ
Come on, let's get moving. We're not frozen in place after all.
นี่นะ System Root เปอร์เซ็นต์โอเค ให้ชัดๆ ซูมเข้าไป นี่เปอร์เซ็นต์ System Root เปอร์เซ็นต์ปึ้ง หรือพิมพ์ตรงนี้ที่ run ก็ได้นะ run ก็คือ Windows R ใช่ไหม ปึ๊บ Windows R เนี่ยก็รันตรงนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ system root เปอร์เซ็นต์ปึ๊บ มันก็จะโชว์เนี่ยเปิดWindows Explorer มาที่ โฟลเดอร์ที่เพื่อนเพื่อนลง Windows นั่นเอง แล้วก็คลิกขวา play แตะcopy แตะนะวางไฟล์ที่เรา copy มาจาก zip ที่เราเปิด view ขึ้นมานะ ก็จะได้ตรงนี้มี sound volume view charm กับ sound volume view exe อยู่
Seems all the other knights already have their hands full.
ใน C Windows แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ได้เลย เปิด command line ขึ้นมา หรือว่าจะไปเขียนฟังก์ชัน Powershell อย่างผมเนี่ยก็คือไปใช้ Notepad++ เขียนฟังก์ชันขึ้นมานะฮะ ฟังก์ชัน limit Genshin Affinity ก็คือลดการใช้ CPU เสร็จแล้วก็ปิดเสียงด้วยนะครับ หรือไม่ก็เป็นฟังก์ชัน unlimit ขึ้นมาก็คือกลับขึ้นมา resume นั่นเอง ก็ unmute แล้วก็เพิ่ม Affinity CPU core ที่ ตัวเกมใช้เพิ่มเติมนั่นเองนะ
I didn't know you were such a slacker.
ก็จะ เป็นเช่นนี้นะครับ ขอบคุณที่ตามชมนะสำหรับคลิปนี้ที่ เป็นการ mute unmute ปิดเสียงเปิดเสียงสำหรับ process โปรแกรมที่เราต้องการโดยใช้ Command Line หรือ Powershell นั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ตามชมฮะไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย